นะครับนี่ทำมาป้ากันที่น้ำตกเลยนะครับเนาะ ฝนตกวันนี้ไปหญ้าการมาได้ฝุ่นยาหญ้ามาได้ ตัดหญ้า ตัดหญ้าฝุ่นยามาได้เลยมาถ่ายน้ำตกนะครับ อุ่นครับ อุ่น น้ำตก น้ำตกห้วยแม่อิม ครับ น้ำตกห้วยแม่อิม ป่า สถานที่ท่องเที่ยว บ้านอิมอลัน แต่ไม่ได้สักบาท พัฒนาก็พี ออกมาเที่ยวก็เที่ยวพี ไม่เสียค่าเสียอะไร ผู้นำ เป็นยังไงไม่รู้ น่าจะเก็บห้าบาทสิบบาทก็ได้ไป ไว้มาบูรณาการ น้ำตก อันนี้ไม่มีเลย เกณฑ์ชาวบ้านมาพัฒนา มาพัฒนาเฉยๆแหละ นะครับน้ำตกห้วยแม่อิม มันมีหลายชั้นนะ นู่นข้างล่างข้างล่างนู้นก็มี มันจะสวยหรือไม่สวยไม่รู้ มี ต้นไม้ใหญ่ลงล้มทับนี่ นู่น นู่นน่ะ เห็นนิดเดียว เห็นลอดกิ่งไม้ไป นู่นน่ะ แล้วก็ป่าไม้ ป่าไม้ดงดิบ อืม ป่าใหญ่เนี่ย ไม้ใหญ่ไม้แต่ก่อนนะ เห็นไหม ป่าสวยๆ อืม อืม ไม้ใหญ่ๆมันก็ล้มไปมากแล้ว ล้มเองมันแก่ มันตาย ตายเอง ล้มเอง ล้มก็อยู่นั่นแหละ ไม่มีใครไปทำอะไรอ่ะ เนี่ยเถาวัลย์ เถาวัลย์ร้อยปี อืม เถาวัลย์ร้อยปี อืม ป่าเป็นป่า ป่าชุมชน ป่าชุมชนในหมู่บ้าน อนุรักษ์ไว้ นั่นน่ะไม้ล้มมันน่ะ อ่า ล้มเองน่ะ นี่โคนมันอยู่ตรงนี้ นี่ นั่นปลายมันนั่น นั่น โน่น ปลายมันน่ะ มันล้มเอง มันแก่แล้วมันล้มเอง มันแก่จัดละ นี่ทางลง ทางลงไปโน่น ไม้ใหญ่ อืม อืม ไม้ใหญ่ ไม้มะยมมะยมหินมั้ง มะยมหิน นี่ก็ต้นหนึ่ง อืม เร็วโน่น สามสิบกว่าเมตรนะมั้ง ความยาวของมันอะ ประมาณนี้แหละ สามสิบกว่าเมตรนี่แหละ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก็เด้อครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมจนเด้อครับขอบคุณครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย